สวัสดีครับและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alice Mare กับ Disastre Chalala อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาแก้ปริศนาของอีเมลเวนตัวนี้กันนะครับ ก็ในปริศนาของเขานะครับเขาก็บอกมามันมีกฎอยู่ ก็คือว่าไอหมานี่นะครับ ห้ามอยู่กับแกะไม่งั้นมันจะเขมือบแกะเอานะครับ แล้วก็ไอแกะนี่นะครับก็ห้ามอยู่กับผักกาดนะครับไม่งั้นผักกาดจะกินแกะครับไม่ใช่ครับแกะมันกินผักกาดนะครับ ก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราต้องการข้ามน้ำนะครับ ดังนั้นเราจะมีเรืออยู่ลำหนึ่งนะครับ อีเมลให้มา แต่มีข้อแม้อยู่ว่าเวลาเราข้ามน้ำนะครับ เราสามารถเอาของไปได้แค่อย่างเดียวนะครับ ในการข้ามน้ำไปกับเรานะครับ ก็ถ้าเราตอบปริศนานี้ได้นะครับอีเมลเราก็จะพาเราข้ามน้ำของจริง ๆ ไปครับ ก็ เอ่อเผอิญที่ทำออกมานะครับคำตอบก็คือเจ็ดนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ เราพา แกะไปก่อนนะครับ เพราะว่าหมาป่าไม่ใช่มังสวิรัตินะครับ เท่าที่ผมเคยรู้มานะครับ ก็พาแกะข้ามฝั่งไปก่อนนะครับ นี่เป็นรอบที่หนึ่งนะครับในการข้ามน้ำเราก็กลับมานะครับ เป็นหมายเลขสองนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ ยกหมาป่าไปครับ เราก็ยกหมาป่าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหมาป่าไปวางโป๊ะเชะตรงนั้นครับ มันก็จะยังไม่กินนะครับ เพราะว่าเราเอาแกะหยิบขึ้นเรือคืนมาครับ เรานั่งแล่นกลับมานะครับ ก็เป็นครั้งที่สี่นะครับ เพราะว่าตะกี้เอาหมาป่าไปวางก็เป็นครั้งที่สามนะครับ กลับมาเป็นครั้งที่สี่ครับ เสร็จแล้วก็เอาแกะวางครับ โป๊ะเชะให้แกะอยู่ฝั่งเดิมฝั่งนี้ที่เรายืนอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็หยิบผักกาดขึ้นเรือไปครับ ดังนั้นก็จะ เป็นครั้งที่ห้านะครับ ก็คือฝั่งนู้นก็จะมีหมาป่านั่งโง่ๆอยู่กับผักกาดนะครับ หัวหนึ่งแล้วเราก็กลับมาอีกทีนะครับหกนะครับ เสร็จแล้วก็หยิบแกะใส่เรือแล้วนะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับ ข้ามแม่น้ำสำเร็จเสร็จสิ้นมาเลยแมวเวนนะครับ สมองมึงสู้สมองตูได้หรือไม่ เอ่อเจ็ดนะครับ เขาก็บอกโอ้โหถูกต้องแล้วดังนั้นจากนั้นเราก็ไปกันเถอะสัญญาคือสัญญาปิดตาซะนะ โอเคนะครับ การข้ามแม่น้ำจะเป็นต้องปิดตานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเชลซีก็พูดกับเราบอกว่านี่ดูเหมือนเป็นฝั่งอีกด้านหนึ่งนะ แล้วเราก็ได้เห็นว่าโอ้ยมันมีกระดาษเศษกระดาษอยู่ในมือเราอีกนะครับ แล้วเราก็ได้รับเศษกระดาษโน้ตบุ๊กมานะครับ ก็นี้เขาก็เล่ามาว่าอ่าอย่าเดินมั่วซั่วออกไปนอกทางล่ะ ฉันบอกตัวเอง แต่ฉันก็มั่นใจว่าคุณยายจะมาจะดีใจถ้าฉันเอาดอกไม้ไปฝากเธอ อย่างนั้นฉันก็เลยหยิบดอกไม้สักดอกสองดอก แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา แล้วก็ถามฉันว่ารู้จัก นักทำยาไหม แล้วเชลซีก็บอกว่าเขาน่าจะหมายถึงคุณยาย เพราะคุณยายเป็นนักทำยา แล้วก็ฉันก็บอกเขาว่าฉันกำลังไปที่นั่นเหมือนกัน ดังนั้นพี่ก็มากับหนูเลยละกันนะ เดี๋ยวไปทางเดียวกันนะ ประหยัดน้ำมัน เอ้ยไม่ใช่ แล้วคุณพี่คนนี้เขาก็ยิ้มเสร็จแล้วก็ช่วยฉันเก็บดอกไม้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินจับมือกันไป เดินจูงมือกันไป ไปที่บ้านของคุณยาย อ่าแล้วเขาก็พร่ำพรรณนาของเขานะครับว่าฉันไม่ค่อยจับมือกับคุณพ่อเท่าไหร่ดังนั้นมันก็เคยเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ ก็ สรุปว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อมันหรือว่าเป็นชนคนแปลกหน้านะครับยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกเออเธอเหม่อไปนะเอเลนผู้ชมเออเรื่องกูเขาไม่ใช่อ่าแล้วเขาก็บอกว่านั่นไงบ้านคุณยายอยู่ที่นั่นเราไปกันเถอะ เขาก็บอกว่าอืมฉันเป็นห่วงคุณแม่จังเลยคุณแม่เอ่อป่วยมาตลอดเลยแต่คุณยายบอกว่าอ่าคุณแม่น่าจะอาการดีขึ้น บางวัน แล้วเอ่อแล้วเขาก็บอกว่า บางวันเธอ <laughs> ไม่ตื่นแล้วก็ไม่พูดกับฉันอีกเลยเวลาฉันนึกถึงเอ่อของแบบนั้นฉันก็ร้องไห้ตลอด คุณพ่อสีแดงไปทั้งตัวเลย มันน่ากลัว จุดๆๆๆเขาก็บอกว่าเอเลน มีใครที่เธอต้องการจะปกป้องไหม แล้วก็บอกว่า ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าเอเลนสูญเสียความทรงจำไปนะครับดังนั้นเราจะมาบอกเขาว่าไม่มีก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ มันไม่รู้นะครับว่าง่ายๆแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเธอเสียความทรงจำไปใช่ไหมเอเลนอ๋อฉันไม่ได้ตั้งใจจะกวนตีนเรื่องความเสียหายทางด้านสมองของเธอนะฉันขอโทษดีมาก แล้วเขาก็บอกไปกันเถอะมันค่อนข้างหนาวแล้วล่ะแล้วมันก็น่ากลัวด้วยแหละเธอกลัวไปทุกอย่างเลยเชลซีมาไปกันเถอะดอกไม้นี่มันมีเมาส์อยู่กลางจอใช่ไหมมันมีเมาส์อยู่กลางจอจริงๆเลยขอโทษครับบ๊ายบายโอเคอ่าเราก็ไม่หยิบดอกไม้กันเลยมานะครับไม่รู้ทำไมนะทองไม่ <laughs> ขนลุก <laughs> ทำไมดอกไม้กรีดได้อะทำไมมันมีแดงๆอยู่บนพื้นน่ะ แล้วก็ไม่มีใครคิดจะสงสัยอะไรสักอย่างนะครับแต่เอาเป็นว่าเราไปบ้านคุณยายกันก่อนดีกว่าจะมีอะไรแย่ๆเกิดไปเยอะกว่านี้นะครับเขาก็บอกฮะ แล้วเขาก็บอกฮะมันล็อกเหรอโอ้เรามาตั้งไกลโอ้ทำไงดีอเลนอืม โอ้อย่างงอแงไปเลยเชลซีผมคิดว่าเนื่องจากนี่เป็นเกมเราคงมีทางออกอย่างแน่นอนโอ้ใช่ด้วย มันมีไอ้นี่หวังว่ามันจะไม่ได้เอาเทอร์ทิสมาให้เราเล่นต่อนะครับแต่ก็ โอ้เขาก็ถามอู้ มันต้องการอะไรกันเขาก็บอก <laughs> เขาก็บอกประตูล็อกกันเหรอนั่นแปลกเพราะว่าบ้านมันไม่ได้มีล็อกด้วยซ้ำ <laughs> อ่าฮ่าฮ่าฮ่านะครับก็ เออมันก็แปลกนะครับว่าถ้าบ้านไม่มีล็อกมันจะล็อกได้ไงเขาก็บอกว่าแต่มันก็มีทางนะเขาก็บอกว่าเออ her squeakiness นะครับมันเป็นวิธีการที่เขาใช้เรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชนชั้นกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใช้เรียกตัวเองนะครับว่า her squeakiness นะครับก็ เขานั่งกวนตีน อยู่นะครับเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเอ่อ เอ่อข้าพเจ้าต้องการดอกไม้เขาก็บอกว่าโอ้ข้าพเจ้าไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีดอกไม้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าให้เอามาดอกหนึ่งได้ไหม แล้วเชลซีก็ถามว่าเอาดอกอะไรมาให้เหรอ ให้เอาดอกสีอะไรมาให้เหรอไม่ใช่เขาก็บอกว่าอืมโอ้เธอเสียงเล็กจังเลยนะแปลกจังนะฮ่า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 นะครับไปกวนตีนเขาอีกเขาก็บอกโอ้โหฉันจะพูดแค่ครั้งเดียวดังนั้นก็ฟังเอาไว้ ในยามที่เธอสีแดงเธอ passionate นะครับผมไม่รู้จะแปลยังไงแล้วในเวลาที่เธอสีขาวเธอให้ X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  บริสุทธิ์นะครับ ผมไม่รู้คืออะไร ก็หวังว่าอย่ามันจะเป็น X X อย่างหวังว่ามันจะไม่ใช่ X X อย่างที่สังคมเรารู้จักแล้วกันนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าในเวลาที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ ในเวลาที่เธอเป็นสีน้ำเงินนะครับ เธอมุ่งมั่นนะครับ เธอทุ่มเทให้ตลอดเวลา แล้วเขาก็บอกว่าเวลาในเวลาที่เธอเป็นสีเหลืองนะครับ เธอ อิจฉาเป็นอย่างมากเลย แล้วอีกอีกอย่างสุดท้ายนะครับ เธอ ชอบถูกอ่าเข้าใจผิดว่าเป็นคนอื่น แล้วเขาก็บอกว่าแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าเป็นสิ่งที่เธอมีไม่เหมือนดอกไม้อย่างอื่นก็คือเธอไม่มีวันไม่มีวันทำร้ายคนอื่น ไม่มีวันทำร้ายผู้คน ดังนั้นก็อย่าทำความผิดเช่นนั้น อย่าทำอย่าเข้าใจผิดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าโอเคไปได้แล้ว ไปหามาแล้วถ้าเอามาผิดกูจะแดกหัวมึงนะครับเขาก็บอกงี้ แล้วเชลซีก็บอกว่าเราได้หยิบก่อนดอกไม้มาก่อนหน้านี้ แล้วก็มีจำนวนหนึ่งอยู่บริเวณนี้ด้วย ฉันจะโอเค เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะแยกให้ว่านี่ดอกอะไรนะครับ ในเผอิญว่าถ้าเรา อีเดียตเกินนะครับ นี่เขาก็บอกว่านี่มีทิวลิปมาเกรดบลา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 อ๋อนี่เขาก็ทบทวนคำถามให้นะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง อ่าดูคำถามซ้ำอีกรอบนะครับ เพราะว่าเราก็เพิ่งดูไปไม่กี่วิตะกี้นะครับเอาเรามาเริ่มเก็บดอกไม้กันเลยดีกว่าเฮ้ย โอ้ยเสียง ขนลุก นี่เราต้องเก็บหมดเลยปะเนี่ย มันไม่ใช่เลยเหรอ มันไม่ได้ตกใจนะ แต่มันเสียวไส้จริงๆ มันขนลุกอะ อีกดอกเดียว โอเค เรียบร้อยแล้วโอ้โหโผล่ปากได้แล้ว ครับ แล้วก็เขาบอกว่า โอ้ เอาเธอมาหรือยัง เขาก็บอกเร็ว เร็ว ข้าพเจ้าทนไม่ไหวแล้ว โอเค เขาบอกว่าอันไหนนะครับ ก็อันนี้นะครับ ผมจะบอกให้เลยว่ามันคือ carnation นะครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ จัดไปเลย <laughs> เขาก็บอกว่า โอ้ เออเนี่ยเธอเอาไอ้นี้มาด้วย ฉันก็ดีใจเหลือเกิน ฉันสามารถกินได้แล้ว แล้วก็เชลซีก็บอกอ่ะ กินไปแล้ว <laughs> เขาก็บอกโอ้อร่อยมากเลย มันสุดยอดจริงๆ สุดยอดแห่งสุดยอด เขาบอกโอ้โอ้ใช่ใช่อ่าเอาของไปเปิดประตูใช่ไหมอ้าวเอานี่ไป ได้ขวานมาด้ามหนึ่ง เชลซีจุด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 นะครับเขาก็บอกเออเอาไปใช้ดีกว่ามันหนักเกินสำหรับฉันน่ะจะเป็นเพราะเธอไม่มีแขนนะเชลซีเธอรู้หรือเปล่าแต่เขาก็ดูยังไม่ได้สังเกตเห็นนะครับแต่ก็มันอาจจะอยู่ใต้ผ้าก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าอืมมันค่อนข้างอ่าเป็นงานใช้กำลังนะแต่เขาก็บอกว่ามันน่าจะใช้ได้นะ เขาก็บอกอืม เออนั่นแหละเออมึงอ่ะเอารอแป๊บหนึ่งนะเอาไอ้นี่ไปด้วยเขาก็บอกว่าเออสำหรับเธอเพียงคนเดียวเลยนะเขาก็บอกว่าโอ้คนสูงศักดิ์อย่างฉันไม่จำเป็นต้องใช้หรอก แล้วเราก็ได้โน้ตบุ๊ก scrap มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่เขาก็บอกว่าเราได้มาถึงบ้านของคุณยาย แล้วคุณยายก็ได้โบกมือต้อนรับฉัน แล้วคนผู้ชายก็ได้คำนับนิดหน่อยด้วย เขาบอกว่า อ่า ยาอยู่ในที่ที่มันอยู่อยู่แล้วอะยาอยู่ในที่เดิมอะแหละ คุณยายพูด แล้วเอ่อแล้วเชลซีก็เดินไปหยิบยาของคุณแม่เพื่อจากไอจากห้องหลังนะครับเขาน่าจะหมายถึงว่าเป็นห้องเอ่อห้องเก็บของอะไรทั้งนี้นะห้องหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงดังเหลืองดังๆเลยบูม แล้วหลังจากนั้นฉันก็เห็น ฉันเห็นหมาป่ากินคุณยาย ครับแล้วเขาก็ หลังจากเขากินจากหมาป่ากินคุณยายนะครับหมาป่าก็จับยาใส่ถุงนะครับมีถุงอยู่ถุงนึงเอายาใส่ใส่ถุงแล้วมันก็เห็นฉันแล้วก็เริ่มเดินเข้ามาหาฉัน แต่ฝาก นะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกได้ใจนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็เปิดประตูได้แล้วนะครับเราเข้าประตูกันดีกว่านะครับ แล้วสรุปว่ามันเป็นชายหรือเป็นหมาป่ากันแน่นะครับก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับเพราะหมาป่าขโมย <laughs> ขโมยยาเหรอครับก็ ไม่เคยเห็นนะครับแต่ก็นี่เชลซีก็มาบอกว่าเอลเลนเอาเธอสุดยอดมากเลยเธอใช้ขวานทุบประตูเป็นด้วยฉันเดาไม่ออกเลยว่ามันควรจะทำไง อู้ใครเนี่ย เชลซีบอกคุณยายคุณยายหน้าตาเหมือน hunter จาก Left four Dead นะครับแต่ก็ ไม่มีปัญหานะเขาก็บอกว่าอืมไม่ตอบโอเคนะคุณยายไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ มีลางสังหรณ์ ก็จะเกิดเรื่องไม่ดีนะครับเพราะว่าดูเหมือนห้อง backroom จะเละเทะเละเทะมั่วทั่ว เขาก็บอกว่าโอ้ระวังมันมีขวดแตกอยู่ตรงนั้นเธอเป็นไรไหมโอ้ไม่เป็นไรโอ้ดีแล้ว เขาว่าว้ายาเจ๊งหมดเลยแล้วก็กลิ่นเหม็นด้วยนะครับอาจจะยาหมดอายุนะครับถ้า ไม่เขย่าก่อนดื่มนะครับก็อาจจะโดนเพื่อนหาว่าเป็นยาอ่อนได้นะครับเขาก็มีกระดาษอีเดียอะไรเยอะแยะนะครับมีเขาบอกนี่กลิ่นแปลกๆนะครับทั้งนี้มันน่าจะเป็นเลือดนะครับแต่ก็นะเราไม่มีใครแน่ใจนะครับ แล้วก็นี่คือ อะไรไม่รู้ปิงปังนะครับแล้วก็หยิบขึ้นมาเขาก็บอกว่าได้ชิ้นส่วน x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  อีกแล้วนะครับเราก็ยังไม่รู้กันอีกนะครับว่า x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  นี่คืออะไร ก็บอกเละเละเละนะครับไอ้ต้นไม้นี่คืออะไรเขาไม่บอกนะครับแล้วนี่ก็เราก็ได้กุญแจแห่งโลกนี้มาแล้วนะครับดูเหมือนเราจะได้จบปริศนาของเชลซีกันเร็วๆเลยนะครับได้กุญแจ World Key มานะครับ เขาบอกว่าอืมเราดูเหมือนเราจะไม่ได้เจอคุณครูนะ เสร็จแล้วก็ไอ้ของแถวๆนี้มันค่อนข้างพิลึกกึกกือแล้วก็กลิ่นค่อนข้างแย่ด้วย เขาก็บอกเอ๊ะรู้ยังไงรู้ไหมว่าอ่าตื่นจากฝันนี้ยังไง เขาเขาก็บอกว่าอืมอย่างนั้นเหรอ <laughs> เสียงอะไรวะเกมนี้ ถึงมันจะไม่น่ากลัวนะครับแต่เกมนี้ทำผมขนลุกได้เรื่อยๆจริงๆนะครับ เขาก็บอกว่าเอ้ามันมาจากห้องข้างๆฉันไม่อยากไปจากตรงนี้เลย เฮลซี่ก็บอกโอเค แต่ก็อย่าทิ้งฉันไปนะอย่าปล่อยมือฉันได้โปรด โอเคเรามาลุยกันเลยดีกว่าเลตี้ ตัวอะไรฟะ มังกรเหรอ เอามากิ้งกือกิ้งก่า เขาบอก <gasps> no ไม่นะ เธอไม่ใช่คุณยาย ตื่นตื่นใช่มันเป็นแค่ฝัน ฉันไม่อยากจะเห็นมัน ไม่อีกแล้ว ฉันไม่ทำอีกแล้ว ฉันฉันตั้งฉันสัญญา ให้อภัยฉันด้วยให้อภัยฉันด้วย แล้วเราก็ได้ทางเลือกนะครับ ว่าจะวิ่งไปแท็กเกิลอเมริกันฟุตบอลกับหมาป่ายักษ์นะครับ หรือว่าใช้ขวานนะครับ ผมก็จะขอเดาว่า เราก็ใช้อาวุธที่เป็นประโยชน์ดีกว่านะครับ ไหนๆก็มีแล้ว แพ่นหัวมันนะครับ ดูเหมือนได้ผลแหละ อุ้ย ชิบหาย เลตตี้ เลตตี้ไม่ต้องหน้าแดงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ถึงผมจะเป็นฮีโร่ของของเลตเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถึงผมจะเป็นฮีโร่ของเชลซีนะ แต่เชลซีไม่ต้องหน้าแดงขนาดนั้นก็ได้นะครับ แดงแบบไหลมันหยดหยดเต็มหน้าเลยนะครับ แล้วเขาบอกคุณพ่อ สีแดง สีแดงนั้นฉันเกลียดมัน หยุด จุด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 อ้าวล่วงไปแล้ว เขาก็บอกฉันปิดตาฉัน เพื่อที่ฉันจะได้มองไม่เห็น จับมือฉันหน่อย เราก็ได้เศษโน้ตบุ๊ก scrap มาแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ฉันไม่สามารถมองผู้คนในตาได้ ฉันกลัวที่จะจับมือพวกเขา มันทำให้ฉันนึกถึงมัน เพียงแค่ฉันไม่ได้หยิบดอกไม้พวกนั้นมา เพียงแค่ฉันไม่ได้พบเขาคนนั้น เพียงแค่ฉันไม่ได้จับมือเขาคนนั้นไว้ มีเลือดออกมามากมาย แล้วมันก็กลิ่นแย่มากๆด้วย คุณครู ฉันกลัวนิดหน่อย แต่ฉันก็ไม่เป็นไร คุณครู ฉันเออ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 ดวงตาเหล่านั้นยังเออช่วยฉันด้วย โอเค แล้วเขาก็บอกว่าไอ้คำตอนท้ายๆนะมัน เอ่อ มันมัวเกินใส่เกินไปที่จะอ่าน เราก็กลับมาที่โลกกลางแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนจะจบกันไปแล้วนะครับ กับโลกที่สองนะครับหรือเป็นโลกของเชลซีนี่นะครับ ก็เชลซีก็ยังเด้งๆอยู่นะครับ เพราะตะกี้มันเป็นแค่ความฝันนะครับ แล้วก็คุยชิบหายครับ หน้ามันยังเลือดท่วมอยู่เลยนะครับ กลับไปเช็คเลตตี้หน่อยกันสวัสดีเลตตี้ โอ เอ็ม จี สามร้อยหกสิบ อ๋อเลตตี้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้ามาเช็คกับคุณริกนะครับ ริกก็จะยังหน้าแดงก่ำอยู่นะครับ คือเลือดท่วมหน้าเลย ก็ตอนนี้นะครับ ตอนหน้าเราก็จะพบกันใหม่นะครับ ในโลกถัดไปนะครับ หรือเป็นไปหา World Key อันที่สามนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมไลค์ซับนะครับ แล้วก็คิดอย่างไรกับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ผมอ่านทุกอันและผมก็ตั้งใจจะตอบทุกอันนะครับ ก็ติชมยังไงบอกได้เสมอนะครับ ไม่กัดจริงๆ แล้วก็ถ้าต้องการเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็แอดมาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรชวนคุยได้อะไรได้นะครับ มีเพจ มี Skype มี Steam นะครับ แอดได้ตามสะดวกสบายเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมพบกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย